สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันพฤหัสบดีที่4เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องราวของ CBAM ซึ่งเป็นตัวย่อ มาจากภาษาอังกฤษใช้คำว่า Carbon Border Adjustment Mechanism นะครับซึ่งถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยก็หมายถึงมาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนนะครับ อันนี้เป็นมาตรการที่ทาง รัฐสภายุโรปเนี่ยเขาจะเอามาใช้ภายในปีนี้เพราะฉะนั้นจะมีผลยังไงกับประเทศไทยคือมีแน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะปรับเนื้อปรับตัวยังไงเพื่อให้สอดคล้องกับ CBAM ที่ว่านี้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิมล ปั้นคงผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งวันนี้วันพฤหัสบดีก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้ เรื่องราวของกระทรวงการคลังครับเตรียมที่จะเปิดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ รุ่นออมอุ่นใจนะครับรุ่นออมอุ่นใจ เป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้แล้วก็รายละเอียดต่างๆในการที่จะหาซื้อพันธบัตรดังกล่าวจะต้องทำอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณแพทริเซียมงคลมณิชผู้อำนวยการสำนักบริหารหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลังนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อ GSB Go Green กับสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับ สินเชื่อ GSB Go Green เนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้ที่ขอสินเชื่อนำไปใช้ในการจัดซื้อการติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยลดมลภาวะและก็ช่วยประหยัดพลังงานนะครับรวมถึงนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง โดยคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งเมื่อรวมอายุของผู้ขอสินเชื่อกับระยะเวลาในการชำระคืนแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน โดยประเภทแรกเป็นประเภทไม่มีหลักประกันหรือว่า Clean Loan เนี่ยนะครับจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 10 เท่าของรายได้รวมไม่เกินรายละ 500,000 บาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน 7 ปีด้วยกัน อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่นะครับร้อยละ 7.99 มีช่วงระยะเวลา 3 เดือนแรกในโปรโมชั่นนะครับผ่อนชำระเงินต้น 100,000 บาทชำระเพียงเดือนละ799 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นประเภทที่ไม่มีหลักประกันส่วนประเภทที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยนะครับจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน5 ล้านบาทมีระยะเวลาการชำระคืนนาน30 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ 1.99 แล้วก็ช่วง 3 เดือนแรกครับจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เงินต้น 100,000 ชำระเพียงเดือนละ199 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งธนาคารออมสินจะให้อัตราดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขพิเศษนี้ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้น อันนี้เป็นสินเชื่อ GSB Go Green ส่วนสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งเป็นสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับ บุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลก็ได้ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยไม่จำกัดวงเงินสินเชื่อนะครับส่วนบุคคลธรรมดา วงเงินสินเชื่อขั้นต่ำคือ1ล้านบาทขึ้นไปนะครับสามารถที่จะใช้หลักประกันเป็นสมุดเงินฝากออมสินก็ได้เป็นสลากออมสินพิเศษก็ได้เป็นพันธบัตรเป็นที่ดินแล้วก็อาคารตลอดจนโฉนดที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะให้บสย.ค้ำประกันร่วมก็ได้ มีระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีนะครับโดยสามารถจะ ทำสัญญาเป็นสินเชื่อระยะสั้นหรือว่าสินเชื่อระยะยาวก็ได้นะครับมีให้เลือกกันส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็น MOR หรือว่า MLR ลบ 1.50 ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อหรือว่าติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์หรือทาง GSB Contact Center ก็ได้นะครับทางเว็บไซต์นั้นเข้าไปที่ www.gsb.or.th ส่วน GSB Contact Center ก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 ครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นเด็กดีกับกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับมี2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกเป็น SMS แล้วก็ช่องทางที่2เป็น Facebook Live นะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ วิธีการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ด้วยนะครับเราจะสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้นะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในอีกหนึ่งช่องทางคือเข้ามาในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 1.32 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทนะครับฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทไม่มีการจำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับซึ่งจะ ได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีไม่มีการจำกัดวงเงินนะครับการเปิดบัญชีนั้นต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทส่วนการฝากเพิ่มต้องฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ คำถามนะครับมาถึงช่วงคำถามเลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือน ซึ่งธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีนะครับ คำถามคือว่าการเปิดบัญชีเนี่ย ต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทแล้วถ้าจะฝากเพิ่มต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่นะครับครั้งละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่4พฤษภาคมจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณ ประจำวันที่3พฤษภาคมนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณพัชรวัฒน์แก่นนาคำด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ CBAM ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อจะยาวนิดนึง Carbon Border Adjustment Mechanism แต่ถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยคือมาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน อาจจะทำให้เรางงเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิมลปั้นคงครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิมลครับ
ครับสวัสดีครับคุณวีรพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ จากภาษาอังกฤษ
ครับ ครับจริงๆ ก็เป็นเรื่องที่น่างงอยู่เหมือนกันนะครับ
คืออะไรครับคุณวิมลนะ
คือต้องย้อนกลับไปว่าสหภาพยุโรปเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญทางสิ่งแวดล้อมมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูกระบวนการผลิตของสหภาพยุโรปเขาจะค่อนข้างเข้มงวดว่าโรงงานของคุณจะต้องไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ
อืม
นะครับต้องใช้เทคโนโลยีที่ชั้นดีคือเป็น green technology นะครับก็คือว่าผลิตแล้วจะต้องไม่เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกิดความร้อนไม่เกิดมลพิษอันนี้เป็น
ฮะ
concept ของเขาก่อน
ครับครับ
ทีนี้ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบว่าแล้ว อาจจะมีผู้ประกอบการนำเข้าบางส่วนจากสหภาพยุโรปเนี่ยบอกว่าไม่เอาละการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมต้นทุนมันจะสูง
อืม
เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าการที่เขาใช้เทคโนโลยีสีเขียวเนี่ยแล้วก็มีการจัดการที่ดีต้นทุนเขาก็จะสูงกว่าเพราะฉะนั้นก็จะมี
ฮะ ในยุโรปนะฮะสูงมากอืม
ในยุโรปก็ จะสูงราคาสินค้าก็จะแพงเพราะ
ครับ
เขาคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมว่างั้นเถอะก็ทำการอย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วใช้ของดีในการผลิตปุ๊บเนี่ยสินค้าก็จะราคาแพงจะราคาแพงปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่างั้น ไม่ซื้อสินค้าในยุโรปดีกว่านำเข้าจากต่างประเทศดีกว่า
อืมครับ
แล้วก็ต่างประเทศถูกกว่านะครับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยประเทศไทยประเทศอาเซียนหลายประเทศรวมทั้งประเทศแอฟริกาเนี่ยอาจจะผลิตสินค้าชนิดเดียวกันแต่ต้นทุนถูกกว่าเพราะว่าเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราไม่ค่อยดูแลสิ่งแวดล้อมอันนี้พูดกันตามตรงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดกระบวนการ carbon leakage ก็คือว่าแทนที่จะซื้อสินค้าในสหภาพยุโรปเนี่ยไปซื้อประเทศที่ราคาถูกกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพราะฉะนั้น EU บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องมีมาตรการบอกว่าเขาจะเปรียบเทียบแล้วว่าสินค้าหนึ่งชิ้นสมมติว่าผมซื้อขวดหนึ่งใบนะครับผมซื้อขวดหนึ่งใบเนี่ย
อ่าครับ
ผมจะซื้อจากสหภาพยุโรปมาอาจจะ10 ยูโร
10 ยูโรนะฮะอืม
10 ยูโรแต่ถ้าผมซื้อจากประเทศศรีลังกาก็ได้ศรีลังกาบางประเทศก็ได้
ครับ
อาจจะแค่5 ยูโรเพราะว่าผมเนี่ย ผลิตกันแบบไม่ค่อยดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นพอไปเข้าไปขายในสหภาพยุโรปปุ๊บเนี่ยของที่นำเข้าก็จะถูกกว่า
อ่าครับ อืม
เขาเรียกว่าเราไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นภาษาเศรษฐศาสตร์
ครับ
ไม่คำนึงต้นทุนสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่สหภาพยุโรปทำก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย คนสหภาพยุโรปก็จะไม่บริโภคสินค้าที่ผลิตในประเทศก็จะนำเข้าแทนเพราะของมันถูกกว่าในแง่ของผู้บริโภคเราชอบของถูกอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม ฮะ อ่าครับครับ
นี้สหภาพยุโรปก็คิดมาตรการเรื่องมาตรการปรับ ราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนเพราะเขาจะต้องบังคับว่า
ครับ
สินค้าของคุณขวดหนึ่งใบที่ผลิตในประเทศของคุณเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศเท่าไหร่
เท่าไหร่อืม
ตัน เปรียบเทียบกับสหภาพยุโรปเนี่ยมันสูงกว่ามากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าสูงกว่ามากเขาจะเก็บภาษีเรา ก็ง่ายคือเขาจะเก็บภาษีเราเพื่อให้เราไม่ใช้สิ่งแวดล้อมเป็นต้นทุนในการแข่งขันนะครับ
อืม บีบอะนะฮะเอาง่ายๆ
บีบเราบีบให้ถูกต้องคือการบีบเนี่ยว่าคุณต้องปรับกระบวนการผลิตของคุณให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเท่ากับเขา
ครับ
อันนี้คือ concept ของการปรับค่าคาร์บอนข้ามพรมแดน
อืม
ซึ่ง ก็มีพัฒนาการวิธีคิดมาเรื่อยๆนะครับว่าจะวัดกันยังไงนะครับแล้วก็ถ้าคุณปล่อยก๊าซเยอะคุณจะต้องซื้อคาร์บอนชดเชยยังไงนี่เป็น mechanism ที่เกิดขึ้นมากมายในขณะนี้ซึ่งประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็ทำเรื่องนี้กันเยอะนะสหภาพยุโรปเอง ญี่ปุ่นเองอเมริกาเองเขาคิดเรื่องนี้กันเยอะแต่ว่าที่ก้าวหน้ามากที่สุดคือสหภาพยุโรป อันนี้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยสภาสหภาพยุโรปเขารับรองมาตรการนี้ว่าจะต้องประกาศใช้แล้วล่ะ
ครับ
แต่ก่อนที่พูดกันมาในแง่ของหลักวิชาการนะครับแต่ว่า 18 เมษายนเนี่ยบอกว่าจะใช้และจะใช้วันที่จะบังคับอีก3 ปีข้างหน้า
อืม
จะบังคับใช้แต่ว่าจะบังคับให้กับกลุ่มสินค้าที่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ6กลุ่มนะครับคือเหล็กและเหล็กกล้าอลูมิเนียมซีเมนต์ปุ๋ยกระแสไฟฟ้าและไฮโดรเจน
ครับ
อันนี้เป็นกลุ่มที่จะต้อง
อืมแต่ละตัวแต่ละตัว
แต่ละตัว <laughs> ก็คือถ้าดูแต่ละตัวที่คุณวิรพัฒน์ว่าเนี่ยสินค้าเหล่านี้ใช้ความร้อนสูงมากพลังงานสูงมากแล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากจริงๆนะครับ
ใช่ฮะ โอ้โห
ก็เป็นมาตรการแรกๆที่เขาจะออกมาเป็นกลุ่มสินค้ากลุ่มแรก
ครับ
เราจะมีเวลาในการปรับตัวเนี่ยคือว่าเดือนทัน ประมาณปี206อีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเก็บภาษีละโดยหลักการแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือหลักการของการเรียกว่าการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน
อืม
เห็นว่าเอ๊ะมันมีเหตุมีผลอยู่พอสมควรนะครับคือไม่งั้นสินค้าในโลกนี้ก็จะขายไปที่ส่งไปที่สหภาพยุโรปเพราะว่ามันราคาถูกกว่า
ครับ
ตั้งกำแพงซะโดยใช้คาร์บอนเนี่ยเป็นเกณฑ์ ถ้าคุณปล่อยก๊าซเยอะเขาจะ
อืม
tax คุณเยอะ เขาจะเก็บภาษีคุณแพงเขาเรียกว่าภาษีคาร์บอนพูดง่ายคือภาษีคาร์บอนนั้น
ฮะ
เป็นแบบนี้ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีกลับมาที่วิธีคิดนะฮะคุณวิมลครับว่าถ้าเราผลิตสินค้าตัวหนึ่งเอาเป็นขวดก็ได้สมมติว่าเนี่ยถ้าทำในยูโรปุ๊บเนี่ยปัจจัยเรื่องคาร์บอนกับปัจจัยอื่นๆที่จะนำมาเสริมทำให้ต้นทุนมันถูกลงเนี่ยมันต้องไปด้วยกันไหมครับคุณวิมลนะ
ครับครับครับ ครับครับ ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าของที่จะถูกเนี่ยมันก็ประกอบด้วยหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกก็คือว่าแน่นอนวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
แรงงาน
แรงงาน
วัตถุดิบแรงงานแล้วก็เทคโนโลยี
ค่าขนส่ง
ค่าขนส่งนะครับซึ่งค่าขนส่งเนี่ยมันก็เป็น fixed cost อยู่แล้วถ้าคุณทำเก่งแต่ได้ค่าขนส่งเนี่ยผมคิดว่าค่าขนส่งจะไม่ค่อยแตกต่างกัน
ฮะฮะ
จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าระบบโลจิสติกมันค่อนข้างถ้าระหว่างประเทศนะค่อนข้างดีขึ้นค่อนข้างดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงๆสหภาพยุโรปเนี่ยเขามีหลายมาตรการนะครับตอนนี้วันนี้เราพูดถึงเรื่องค่าคาร์บอนแรงงานเขาก็มีการควบคุมเหมือนกันว่าถ้าคุณเก็บกดราคาแรงงานราคาแรงงานถูกๆเนี่ยเขา
มันดีขึ้นใช่ไหมฮะอืม
จะไม่ซื้อเหมือนกันนะครับ
อืมอันนี้เดี๋ยวก่อนครับอันนี้เฉพาะในยุโรปด้วยครับหรือว่าไง
อันนี้คือ
ประเด็นแรงงานประเด็นเรื่องแรงงานเนี่ย
ยุโรปเนี่ยยุโรปจะบังคับใช้เรื่องประเด็นแรงงานเข้มงวดมากกว่าประเทศอื่นๆเขา
อ๋อ
ครับ
ครับ
คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้ดูว่าสินค้าที่ผลิตได้นะของดีเนี่ยราคาถูกแต่ว่าใช้กฎแรงงานแรงงานอยู่กันแบบแออัดจ่ายค่าแรงราคาถูกบังคับใช้แรงงานอันนี้ไม่ได้นะครับ
อืมคุณ
เขาก็จะมาดูแล
มันจะคล้ายๆกับ IUU ป่ะฮะคุณวิมลฮะ
เขาเรียกว่าเป็น supply chain ทำนองเดียวกันครับครับ IUU ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่จะดูแลเรื่องของผลกระทบทางด้านแรงงานนะครับคุณเอาคนไปลงเรือลำหนึ่ง30
อ๋อ ครับครับ
คนอยู่กินกันยังไง
ครับ
นะคุณภาพชีวิตเป็นยังไงเขาดูแล้วมันก็จะเขาเรียกว่าแนวคิดนี้ว่า ESG คือมาตรการด้าน สิ่งแวดล้อมโซเชียลแล้วก็ Good Governance นะครับ
อืม
Economics Environmental Social and Good Governance นี่คือ keyword สำคัญมากเรื่องของการดูแล การผลิตในอนาคตคือสิ่งแวดล้อมต้องดีนะครับดูแลสังคมด้วยแล้วก็การจัดการจะต้องโปร่งใส
ครับ โอ้โห
keyword พวกนี้ครับมันจะกลับเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะ
ที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรผมกำลังหลับตานึกภาพตามว่าโอ้โหถ้าเกิดเราเอา
ครับ ครับ ครับ
EU เป็นกรอบเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเทศไทยเราอาจอ่ะส่วนหนึ่งอาจจะต้องปรับเนื้อปรับตัวกันเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่ามันจะมีประเด็นอะไรบ้างที่ จะต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนมาหาคุณประเทศคุณประเทศไทยเนี่ยครับคุณวิมล
ผมคิดว่าเนื่องจากว่า สินค้า6ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยครับมันก็เราโดยตรงเนี่ยเรายังส่งไป EU ไม่เยอะนะครับแต่ไม่เยอะแต่มันมีบางตัวซึ่งผมเอะใจว่ากระแสไฟฟ้า
ใช่ อ่า
กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ในเป็นปัจจัยการผลิตของทุกตัวแล้วเราก็ไม่สามารถส่งกระแสไฟฟ้าไปขายสหภาพยุโรปได้อยู่แล้ว
อ่าครับ
ครับอันนี้ยังมีความไม่ชัดเจนสมมุติว่าโรงงานผมเนี่ย ผลิตเฟอร์นิเจอร์ แล้วผมส่งไปขายไปที่สหภาพยุโรป
ครับ
ผมถามว่าเขาอาจจะถามได้ว่าคุณใช้กระแสไฟฟ้าจากไหน
ถ่านหินหรือเปล่าเนี่ยนะ
ถ่านหินหรือเปล่าหรือคุณใช้ไฟฟ้า
อืม ฟอสซิลไหมหรือยังไง
จากฟอสซิลหรือเปล่าหรือถ้าคุณใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำก็จะข้อดีเป็นข้อได้เปรียบไปซึ่งตรงนี้
อืม ครับ
ในรายงานหลายชิ้นก็บอกว่ายังมีความไม่ชัดเจนอยู่ในแง่วิธีการวัดในแง่ของวิธีการวัดแต่ถ้าคุณพีรพัฒน์ดูเนี่ยเหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยเราก็นำเข้าอยู่แล้วเราไม่ได้ส่งออกนะครับ
อ๋อ ครับ
ซีเมนต์ซึ่งเราก็ผลิต เยอะเหมือนกันแต่เราส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านแทน
อ่าใช่
ส่งออกไปที่กัมพูชาส่งออกไปที่บังคลาเทศมันเป็นของหนักครับมันอาจจะส่งออกยากนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีหลายตัวที่เป็นปัญหาอย่างเช่นที่มันเป็นปัจจัยการผลิตของสินค้าตัวอื่นๆเนี่ยก็คือกระแสไฟฟ้า
ครับ อืม
ตรงนี้
ไม่ได้ทุกตัวแหละ
ในรายงานรายมันก็อยู่ในทีนี้ถ้าเรามาดูสินค้าที่เราส่งไปสหภาพยุโรปนี่นะครับเราก็ยังไม่ใช่ หลักๆแล้วเราส่งพวกเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์อัญมณีผลิตภัณฑ์ยางเครื่องปรับอากาศรถยนต์แผงวงจรไฟฟ้าเครื่องจักรรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเลนแล้วก็อาหารแล้วก็มูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะแต่
อาหาร
volume มันเยอะนะครับ
ครับ
พวกไก่สดแช่แข็งอะไรพวกนี้ครับซึ่งขณะนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนว่า สินค้ากลุ่มต่อไปที่สหภาพยุโรปจะบังคับใช้ CBAM เนี่ยเป็นอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเขาคงจะต้องทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆ
ฮะ
เพราะว่าแน่นอนมันมองเป็นเหรียญสองด้านนะครับบอกว่าคุณกำลังกีดกันการค้าหรือเปล่าใช่ไหม โอ้คุณมีเงื่อนไขในการซื้อสินค้าเยอะแยะเลยแต่ว่า WTO ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับมีคนพูดกันในแวดวง
ครับ
WTO ว่า CBAM เนี่ยมันทำได้ไหมในแง่ของการค้าระหว่างประเทศแน่นอนเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่านะครับเขามีกฎหมายที่ทันสมัยมากกว่าเนี่ยเขาก็บังคับใช้ได้แล้วถามว่าถ้าเราจะปรับตัวต้องทำยังไงครับ
อืม ครับ
บอกว่านี่มันเป็นการบังคับขายเทคโนโลยีหรือเปล่า <laughs> เป็นคำถาม
เนี่ยแม่ผมกำลังคิดอยู่ในใจเลยคุณวิมล
<laughs> ก็เป็นคำถามได้ใช่ไหมเอ๊ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะอืม
คุณต้องใช้เทคโนโลยีจากภาพยุโรปใช่ไหมจะได้มาตรฐาน
จากเขาเท่านั้นใช่ไหมอืม
ใช่ไหมนี่คือคำถามที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยกำลังตั้งคำถามกันอยู่นะครับเฮ้ยผมต้องซื้อเครื่องจักรจากเยอรมันใช่ไหมที่มันได้มาตรฐานนะ ผมต้อง ซื้อจากสวีเดนใช่ไหมซึ่งเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าประเด็นเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะ
ครับ ฮะ
ค่อยๆส่งผลกระทบ กับทุกๆสินค้าในอนาคตนะครับวันนี้เราอาจจะส่งออกไปที่ EU ประมาณสัก 10% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดนะ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมกำลังกังวลเรื่องของ supply chain เพราะว่าเราอาจจะส่งออกไป
อืม
ในอีก3 ปีข้างหน้าเขาบอกว่าอัญมณีเครื่องประดับเขาจะบังคับใช้ด้วยแล้วนะ
อืม
ยางพาราผลิตภัณฑ์ยางคุณปลูกยังไงนะครับแล้วคุณกระบวนการในการทำล้อยางรถยนต์คุณทำยังไง
ฮะ
ซึ่งตอนนี้มีเริ่มพูดแล้วก็เรียกสวนยางพาราอย่างยั่งยืนก็พูดแล้วสหภาพยุโรปเริ่มมาดูแล้วคุณปลูกยางยังไงกระบวนการในการผลิตคุณเป็นยังไงซึ่งผมคิดว่ามันจะมา
อืม
ในกลุ่มสินค้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็เราต้องเร่งปรับตัวนะครับ
อืมครับแต่ของเราจริงๆถ้าพูดถึงว่าจะพอมีเวลาอยู่อย่างน้อยเริ่มต้นอย่างที่คุณวิมลบอกกรณีของไฟฟ้าเนี่ยเราก็เริ่มแนะผมดูผังที่เขาเตรียมไว้เนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มลดสัดส่วนของการเอาไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิลมาใช้ลงถูกไหมฮะโดยหลักการ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่คือเรื่อง
อันนี้ถือว่า คือจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้ายุโรปเขามองเห็นว่าเออเราก็มีทิศทางของเราอยู่เนี่ยมันก็อาจจะคุยกันได้ไหมฮะ
คุยกันได้ครับคุยกันได้คือผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ เพื่อนๆที่ทำอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่าย
ครับครับ
นะครับ ซึ่งเขาส่งเฟอร์นิเจอร์ไปขายที่สหภาพยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เขาอยากได้ใบรับรองแล้วว่าโรงงานเนี่ยเขาใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานธรรมชาติ
อืม
มันจะเป็นแต้มต่อเขาละมันเป็นแต้มต่อวันนี้เราเรียกว่าไม่ใช่มาตรการบังคับแต่เป็นมาตรการโดยสมัครใจ
ครับ
ถ้าสินค้าที่เราส่งไปอย่างเช่นจริงๆเราก็ส่งพวกเฟอร์นิเจอร์ไปขายสหภาพยุโรปเยอะนะครับ
ครับ
เราก็มีเรื่องของเด็กเล่นต่างๆซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ก็ได้มาตรฐานของเขาเนี่ยแต่วันนี้มันยังไม่บังคับใช้อย่างเป็นทางการแต่เขาบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราใช้พลังงานจากธรรมชาติไม่ใช่พลังงานที่ผลิตจากฟอสซิลไม่ใช่พลังงานที่ผลิตจากถ่านหินเนี่ย
อืม
ผู้บริโภคจะให้ความสนใจมากขึ้น
อ๋อ
หมายถึงว่ามันจะทำให้เราได้เปรียบแล้วในแง่ของการแข่งขันจากสินค้าที่มาจากประเทศอื่น สมมติว่าเฟอร์นิเจอร์มาจากจีนนะครับแล้วก็จีนกับไทยนี่ก็แข่งกันเรื่องเฟอร์นิเจอร์เขาก็นำเข้าไม้ยางจากบ้านเราไปเยอะเลยนะครับ
ฮะ
ถามว่าถ้าเราสามารถที่จะประกาศตัวเองได้เรามีสติ๊กเกอร์นะครับบอกว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านเราเนี่ยผลิตจาก ไฟฟ้าที่ไม่ปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตรงนี้ครับมันก็คือกระแสไฟฟ้าที่เราตั้งเข้ามันวัดยังไงถ้ามันจะบังคับใช้กันจริงๆมันเพราะว่ามันอยู่กับทุกสินค้าเลยนะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ นั่นดีครับ
การที่เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์นะครับผลิตจาก แสงแดดมากขึ้นผลิตจากพลังงานธรรมชาติมากขึ้นผมว่านี่เป็นทางออกที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าแน่นอน ต้นทุนมันก็จะแพงกว่าจากการผลิตจาก
ฮะ
เชื้อเพลิงดั้งเดิมแบบปกติครับ
ครับโอ้โหผมกำลังหลับตาคิดอยู่บันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคงต้องสวิตช์หน้าดูนะฮะว่าจะถ้าจะทำให้ตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้อาจจะต้องเป็นอย่างที่ผมเห็นท่านนายกท่านพูดถึงเรื่องกรณีที่
ครับครับ
จะเอาไฟฟ้าจาก โรงไฟฟ้าธรรมชาติใช่ไหมฮะไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่
เอามาใช้ในสัดส่วนภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักนี่ตอบโจทย์เลยไหมฮะคุณวิมล
จริงๆมันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์ว่าแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าการมาของแนวคิดมันมาพร้อมกับโควิดใช่ไหมครับมันมาพร้อมกับโควิดซึ่งเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ใช่ไหมฮะอืม ใช่ใช่ใช่
ค่าใช้จ่ายของประชาชนก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
การที่เรา สวิตช์อย่างนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมั้งผู้สูงเอ้ยมันแพงเหลือเกินนะครับแล้วก็
แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ใช่ตอนนี้นะ
บังเอิญว่า
<laughs> ใจเย็น
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างเงี้ยครับมันต้องทำแผนระยะยาว
ต้องคิดไว้ก่อนอืม
ต้องคิดเลยซึ่งจริงๆผมคิดว่าเรื่องของการแผนพลังงานของเราค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะครับต้องยอมรับเลยว่าการไฟฟ้าเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีแต่การประมาณการความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก
ฮ่า อืม
นะครับแล้วเขาก็ต้องการพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟไม่พอใช้เนี่ยเขาจะเป็นจำเลยแรกเลยนะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ครับ แต่ถ้าประมาณการแล้วไม่มีใครตอบได้ครับว่าความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้ามันจะเติบโตยังไงใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้มันเป็นเรื่องยากมากที่จะบอกว่า สมมติว่าเศรษฐกิจโลกมันโต 6-7% อย่างเงี้ยเราก็ export เยอะเราส่งออกเยอะเราก็ต้องการพลังงานไฟฟ้าเยอะใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้การทำพวกนี้โรงงานไฟฟ้ามันไม่ได้สร้างภายในปี2 ปีครับ
วันสองวัน
มันต้องใช้เวลาในการทำงานเพราะฉะนั้นการคาดการณ์พวกนี้ครับมันเป็นความเสี่ยงของความผิดพลาดเราต้องยอมรับนะครับมันเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
มันมีปัจจัยหลายปัจจัยที่ทำให้ราคาพลังงานเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยอ่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกันแต่สิ่งที่เราได้คือการประหยัดพลังงานไฟฟ้าโอ้โหตรงนี้มันก็ลำบากเหลือเกินมันก็ร้อนเหลือเกินขนาดนี้มันปัจจัยหลายปัจจัยมันทำให้เรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่
ครับ
ต้องมาพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบและ
ครับ
คิดกันหลายๆมุมนะครับคิดถึงผู้บริโภคประชาชนผู้มีรายได้น้อยผู้ส่งออกนะครับแล้วก็ผู้ผลิตไฟฟ้าจะอยู่กันยังไงพวกนี้ผมเชื่อเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญและต้องใช้มุมมองและปัจจัยแต่ยังแน่นอนครับสหภาพยุโรปเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแล้วถ้าเราไปเยอรมันประเทศเหล่านี้เขาจะมี กังหันลมที่ผลิตไฟฟ้า จากคลื่นผลิตไฟฟ้ามันหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มขยับเรื่องนี้แรงมากขึ้นในอนาคต
ครับ ครับติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนคุณวิมลแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับกับคุณวิมลปั้นคงนะครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับในเรื่องนี้เรื่องของ CBAM ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยคือ มาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะส่งสินค้าเข้าไปเนี่ยคุณต้องถูกคิดค่าคาร์บอนนี่แหละนะครับหลักการคร่าวๆก่อน เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้พูดคุยกันเรื่องของ พันธบัตรรุ่นออมอุ่นใจนะครับเดี๋ยวกระทรวงการคลังเตรียมที่จะเปิดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ดังกล่าวแล้วนะครับรายละเอียดที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณแพทริเซียมงคลวณิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อรีดพิเศษ8เดือนนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีเนี่ยนะครับการเปิดขั้นต่ำต้องเปิด จำนวนเงิน 10,000 บาทคำถามคือถ้าเกิดจะฝากเพิ่มเนี่ยฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ